ปูไปรยาบอกแล้ววันแต่งวันไหน เอ ศุภชัยลั่นไปแน่นอน แฟนคลับแห่ยินดี หลังจากซุปตาสาว ปูไปรยาลูกเบิกออกมาประกาศข่าวดีว่าถูกแฟนหนุ่มที่อายุห่างกันถึง 12 ปี ขอแต่งงาน และเตรียมที่จะจัดงานแต่งช่วงปลายปีนี้ที่ LA สหรัฐ แต่ยังไม่ได้เปิดเผยว่าวันแต่งคือวันไหน ล่าสุดผู้จัดการดาราคนดัง เอ ศุภชัย ได้โพสต์คลิปใน IG Story ขณะที่ปูไปรยาได้เดินทางมาสวัสดี พร้อมแจ้งข่าวดีที่บ้าน โดยปูไปรยาได้ชวนเอ ศุภชัยไปร่วมงานแต่งในช่วงปลายปีนี้ที่ LA โดยผู้จัดการคนดังได้สอบถามว่าช่วงวันไหนก่อนที่สาวปูจะกระซิบว่าเป็นวันที่ 11 เดือน 11 พฤศจิกายน งานนี้เอ ศุภชัยเอ่ยปากว่าจะเดินทางไปร่วมงานอย่างแน่นอน เอ ศุภชัยยังได้สอบถามอีกว่าเจอว่าที่เจ้าบ่าวที่ไหน ปูไปรยาเล่าให้ฟังว่าคุณแม่ไปเจอที่ร้านตัดผมแถวสุขุมวิทก่อนจะได้พูดคุยว่าอยากแนะนำให้รู้จักกับลูกสาว หลังจากโพสต์คลิปไปได้ไม่นาน แฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวปูกันเป็นจำนวนมากฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ ลูกปูค่ะ
อ่ะเดี๋ยว เยี่ยมคุณแม่ค่ะ
คิดถึงมากคิดถึง
หอมดิ โอ้ยโอ
วันนี้จะชวนแม่ไปไหนนะคะลูก
้ ชวนมางานแต่งค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะคะลูก
เดือน11 ค่ะ
โอเคเจอกันนะลูกให้แม่ขึ้นไปพูดภาษาไทยบนเวทีได้ไหมครับ
เดือนค่ะ คุณแม่พูดเลยก็ได้เลยค่ะมัมมี่กับปูเราฟัง
ตามนั้นเลยค่ะชนเลยค่ะน้องปูขาชนคอลลาเจนไหนเล่าให้ฟังสิครับหมามีเจอแฟนพี่ปูได้ไง
ชน ใช่ อ๋อ ก็นางมาตัดผมมัมมี่นางก็ไปทำเล็บไปไดผมแล้วนางก็บอกโอ้ยเนี่ยสเปคปูเลยตีหล่อขาว
เออ
นางก็เลยบอกว่า you โสดไหมนางบอกว่าโสดแม่บอกว่าแล้วมีงานทำทุกอย่างโอเคใช่ไหมนางบอกว่าผมทำงานดีแม่เลยบอกว่าเนี่ย
เอา
ลูกสาวนางอะหาเองไม่ได้สักทีแม่ก็เลยหาเอง
แม่หนึ่งก็คือแม่น้องปูที่หาแฟนให้แม่สองก็คือพี่เอแต่วันนี้ต้องมาสู่หกแม่ต้องฟังแม
สู่หกแม่นี่หางานนั่นหาแฟน
่ นี่หาแฟน ต้อง
สุดท้ายต้องจบด้วยแม่ฟังแม่แล้วเขาเป็นคนดีด้วย
จบด้วยแม่ นะที่สำคัญโอ้เนาะ
จิตใจดีจริงเขาบอกว่าต้องมากราบแม่อีกคนหนึ่ง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะรอเจอนะคะน้องปู
เลยสี่เลย พี่ขับไปเรื่อยๆไม่ต้องหันมา
และอีกอันที่พี่เอล็อกรถตู้อ่ะที่พี่
กูล็อก
ใช่
ล็อกรถตู้ใส่พี่เออ่ะ
รถพี่เอหนูออกมาถ่ายละครก่อน
ดูเอามาได้ละครก่อน
บอกไม่ถ่ายแล้วค่ะ
เหนื่อยมาก
ออกมาก่อนออกมาก่อน
เหนื่อยมากชีวิตพี่กับน้องปูนี่เหนื่อยสุดๆอ่ะสุดมาก
ก็ใช่หนูถึงบอกว่า
ตอนพาไปเซ็นสัญญาคุณแดงเอาน้องเปรมไปด้วยจำได้ป่ะ
จำได้แล้วเธอร้องไห้
เปรมสั่ง ใช่แล้วเปรมหันมาสั่งขอแตงโมปั่นครับคุณแดงบอกไม่มีค่ะที่นี่
ใช่ใช่เบย์บอกว่าอยากกินแตงโมปั่นในบนช่องเจ็ดเขาบอกไม่มีหรอกค่ะแตงโมปั่นช่องเจ็ดอ่ะมีแต่น้ำเปล่าไอ้เนี่ยจะเอาน้ำเปล่าหรือว่าชาไทยโบราณ
โมปั่น
ผ่านอะไรมาเยอะมากเลยอ่ะน้องปูอ่ะแอลนะแอลวีรกรรมน้องปูอ่ะนะร้อง
โอ้
ใช่เดี๋ยวเราต้อง
ห่มร้องไห้
เยอะมาก
มีพี่แอลเพิ่มอีกคนหนึ่งด้วยไหม
จริงสงสารพี่แอลมากจริงเมื่อกี้เดินเจอคนแรกขอโทษก่อนเลย
ไม่ต้องขอโทษน้องปูมันคือวัยเดี๋ยว
จริง ไม่ โอ้
ถ้าเราไม่เป็นแบบนั้นวันหนึ่งเราจะสอนลูกเราไม่ได้ว่าเป็นแบบนี้นะพี่ปุ้ยเขาก็แสบมาก่อนกว่าเขาจะสอนน้องตวนได้อย่างเงี้ย
เปรี้ยวมาก
มันต้องผ่านทุกอย่างอ่ะ
อยู่ๆเข้าตัวเลย
เมื่อก่อน โหดมากน้องปูนี่เมื่อก่อน ร้องไห้แบบร้อง
โหหนีเลยหนีเลยเคยไปล่าถ่ายละครแล้วอยู่ดีแบบนั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปเลยกองถ่ายตามตัว
กองไม่มีนางเอกอ่ะนางเอกหายอ่ะ
อ๋อแล้วกองบอกเลยนะ บอกว่าคิวบอกว่าทำไมคิวยากจังว่าต้องเรียนหนังสือตอนกลางวันผู้จัดการกองบอกว่าเธอเลือกเอาเลยว่าเธอจะเล่นละครเป็นนางเอกหรือจะเรียนหนังสือบอกว่าง่ายค่ะหนูเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ เก็บกระเป๋ากลับบ้านเลยแล้วก็โทรบอกพี่เอไหนพี่เอบอกว่าหนูไปโรงเรียนได้ไงคะพี่เอบอกว่าเดี๋ยวพี่จัดการแป๊บหนึ่งที่ไม่ถึงกอง
ปรากฏว่าเป็นการหลอกล่อน้องปูเพื่อใช้มากองค่ะ ผ่านอะไรมาเยอะมากเลยเหรอผ่านอะไรมาเยอะมากค่ะ
มีกับกันเหมือนรวมหัว
มามีกัน
ปูเข้าไปในบ้านอ่ะรวมคุยกันอ่ะลุงหมามีกับพี่เอปูรู้เลย
หนีพี่เอ คุยเรื่องกูอีกแล้ว
กันผู้กูแน่เลย
โชคดีนะที่หาผู้ให้กูได้ถ้าหาผู้ให้กูได้กูจะด่าว่าพวกมึงนั่นแหละกันกูเลยขึ้นคาน
กันมาตั้งแต่วันแรก
กูเลยขึ้นคานจนถึงวันนี้เดี๋ยว
เห็นมาบอกแล้วว่าเรื่องเล่ามันเยอะมากสองคนเนี้ย
เยอะ
การนะเวลาพี่เอน้องปูเดินมานะตอนนั้นจำได้เลยใส่หมวกอะไรก็ไม่รู้เป็นหมวกที่เธอแบบว่าเหมือนร้อนๆเธอก็ใส่กระโปรงสั้นแล้วก็ใส่หมวกเดินมา
ใช่ ก็รอ ใช่พับกระโปรงไงพับ
แล้วพี่เอลุงหมามีนั่งคุยอ่ะเธอก็รู้เลยว่ามึงนั่งกันผู้กูแน่นอน
ใช่จริง
น้องปูก็ชักสีหน้าใส่เลยอะไรอะคะ
ไม่แต่ว่าตอนที่ไปประกวดมิสบิกินี่งานก้านคอขับอ่ะแล้วมันลงสยามบันเทิงแล้วคุณแดงเรียกเราไป
ใช่
แล้วคุณแดงบอกว่า
อย่าเพิ่งเล่าหมดสิเดี๋ยวเผื่อได้ไป
ไม่ แล้วคุณแดงบอกว่าแล้วเธอได้อะไรกับการที่ประกวดอ๋อเขาให้หนูวิสกี้ขวดหนึ่งค่ะหนูเลยไปได้
ได้ บิกกี้ แบ็
โอ๊ย
ควันนั้นได้แบ็ค
จริงพี่เอบอกว่าโอ้ my god
ปวดหัวมากโอ้ยไม่ก็ห้ามไม่ได้ด้วยเดี๋ยวนางอยากใส่บิกินี่เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเด็กทุกคนอ่ะบิลิสเบียกำลังมา
วัยรุ่น
ใช
เดี๋ยว่รัก
แล้วก็อยากได้แบ็คหนึ่งขวด
จะ
อยากได้
เลยนะ
ได้ไม่กลัว
แม็กหนึ่งขวดให้ผู้เดี๋ยวผู้จะได้ดีใจ
ใช่ จริง
ให้ผู้
จำได้
เดี๋ยวรูปมันไปลง